นิทานเรื่อง หมวกอือ นานมาแล้ว มีพระราชาองค์หนึ่ง มีหมวกที่สวยงามมากใบหนึ่งทำด้วยทองคำและมีขนนกที่สวยงามปักอยู่สองอันทางด้านหลัง พระราชาโปรดหมวกใบนี้ทรงให้ช่างทำเครื่องบันทึกเสียงอันเล็กที่สุดซ่อนไว้ในหมวก ถ้ามีคนมาแตะหมวกจะมีเสียง
อือ อือ
ดังขึ้น พระราชาตั้งชื่อหมวกทองคำนี้ว่า หมวกอือ และคัดเลือกมหาดเล็กออ่าง มาคอยเฝ้าหมวกไว้ ในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ พระราชาเปิดโอกาสให้นำหมวกอือมาแสดง โดยมีมหาดเล็กออ่างคอยเป็นยามเฝ้า มีประชาชนมาชมกันมาก พระราชาดีใจจึงอนุญาตให้ผู้ที่สนใจลองสวมหมวกได้ กอไก่ รับอาสาลองสวมหมวกเป็นรายแรก โดยมีออ่างตามหลัง ปรากฏมีเสียงดังออกมาจากหมวกว่า
กือ กือ
คอควาย ขอลองสวมหมวกดูบ้าง ก็มีเสียงดังจากหมวกว่า
คือ คือ
มอม้า ถอถุง ลอลิง สอเสือ ดอเด็ก บอใบไม้ ขอลองสวมหมวกก็มีเสียงแปลกๆดังนี้
มือ มือ
ถือ ถือ
ลือ ลือ สือ สือ ดือ ดือ บือ บือ
ทุกคนต่างดีใจที่ได้มีโอกาสชมและลองสวมหมวกอือ วันหนึ่ง มหาดเล็กออ่าง ซึ่งมีหน้าที่เฝ้าหมวกอือ เกิดมีธุระสำคัญต้องเดินทางไปยังอีกเมืองหนึ่ง ออ่างจึงกราบทูลขอให้พระราชาหาคนอื่นๆมาเฝ้าหมวกอือแทน พระราชาจึงนึกถึงนักสะกดจิต พระองค์ให้ทหารป่าวประกาศหาผู้ที่จะมาสมัครเป็นนักสะกดจิต มีผู้มาสมัครกันมากมาย พระราชาได้คัดเลือกเอาไว้3 คน คือ นอหนู ดอเด็ก มอม้า นักสะกดจิตเหล่านี้จะมาทำหน้าที่ต่อเมื่อมีคนมาสวมหมวกอือเท่านั้น เช่น เมื่อยอยักษ์แอบย่องมาสวมหมวกอือ นอหนูจะวิ่งมาทำหน้าที่เป็นนักสะกดจิต เสียงจะดังออกจากหมวกว่า
ยืน
ถ้านอหนูเมื่อยอาจให้มอม้ามาทำหน้าที่สะกดจิตแทน เสียงจะเปลี่ยนเป็น
ยืม
ถ้าดอเด็กมาเป็นนักสะกดจิตบ้าง เสียงจะเป็น
ยืด